สวัสดีครับ สายบรรทุกทุกท่านครับ นี่คือรถที่ใช้บรรทุกมานะครับ นี่ เครื่องเดิมเดิมนะฮะ นะครับ นี่ ดูนะครับ มืออาชีพครับ แบกมันต้องให้อย่างนี้นะครับ นี่ช่วงล่างเดิมนะครับ นี่ต้องเอาให้อย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ดูช่วงหลังนี่ ต้องเอาให้เอียดเนี่ยครับ นี่ต้องให้อย่างนี้เลยฮะ จริงรถสูงนะฮะเนี่ย นี่ต้องให้อย่างนี้เลยฮะเนี่ย แบกนะฮะ แบกกันเข้าไปครับ นี่ เอาให้ล้นน่ะ เอาให้ลูกพี่ถามว่า โอ้โห แม่คุ้มค่าเงินจังอย่างเงี้ยนะ เอาให้เอียดนะครับเนี่ย นี่ดูนะครับ นี่นะครับ เอาให้คุ้มค่าเที่ยวอะ นี่ นี่ รถไม่ได้ย่อนะ รถปกตินะครับ แต่แบกซะนะฮะ นี่ เอาให้เอียด เอาให้เอียดครับ